สวัสดี สวัสดี วันนี้ อยู่ในเกม Warface อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อาจจะอัดเต็มคลิปนานๆหน่อย โชว์โคตรไปเด้ เนี่ยเนาะ ไประเบิดไปแล้วระเบิดไปเกณฑ์ มีอยู่นี่ตัวนึงเนี่ยอยู่ไหน โน่นโน่นโน่น เอายิงไม่โดน อะไรวะ ผมอ่อนขนาดนั้นเลยวะ สไลด์ได้ด้วยกิมสไลด์ได้กดชิป F ปื๊ด โอ้ไม่ชอบเลยตัวนั้นยิงไม่โดนเลย เนี่ยชอบไปดิ เออเป็นไงอ่ะ headshot headshot มาแล้วพี่บุกไปแล้ว บุกไปแล้ว ไม่ใครยิงเพื่อนผมใครยิงเพื่อนผม ยิงเพื่อนผมทำไม ใครยิงเพื่อนผม โอ้ยชนผมไม่สไลด์ไม่ได้ โอ้ยจะยิงอยู่ อืมอืมไอ้ห่าแย่งอีกแล้ว ดูสกอร์น่าอับอายมากเลยหนึ่งศูนย์ อืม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  โอ้โหกว่าจะยิงตาย อืมไม่ตายเนี่ยโอ้โหไม่เห็นกันเลยไง ถ้าไม่ถ้าไม่มันเข้าไปนั้นเด็ดขาดนะ ถ้ามันเข้านี่คือมันโคตรโหด มาแล้วครับมาแล้วก็ นี่นี่ มันก็มีหลายอย่าง วิ่งได้สไลด์ได้กระโดดขึ้นได้ นี่อะอะไรอะเออดีครับโหด โอ้โหโห ยิงยิงเข้าไปยิงยิงเข้าไปเนี่ยนี่คือด่านผจญภัย มันก็จะมีพวก ผจญภัย พวกผจญภัยพวก อะไรวะ เป็นภัยมียิงกันฆ่ากันอย่างเงี้ยเหมือนเดธแมทช์นี้ก็มี ก็สนุกแหละ มัน ก็อย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอก สนุกดี ช่วยไม่ได้ ไม่ใช่หมอ เป็นพลทหาร ทำไม โอ้ย เป็นแค่พลทหาร ฆ่าหกเอง อะไรวะ มาแล้ว มา นี่ เนี่ยโชว์ทั้งหมดไปดิ โชว์หมดไปดิ มันจะไปเอาบอม เอ้า อันนี้ไม่มีบอม เฮ้ย ออกก่อน เกือบโดนหนีบล่ะ ที่ที่ตรงนี้จะมีบอม หรือผมมั่วไม่รู้นะ ตัวนี้มาตัวหนึ่ง นี่อ่ะ มีตัวนู้นตัวนึง หลังหลังหลัง โอ้โห ไม่ดีกันง่าย <laughs> ไม่ดีเราพูดไม่ได้ เกมนี้เหมือนมันมันมันพูดไม่ได้นะ แต่ผมก็โหดอะทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมทำไมทำไมอะทำไมอะเนี่ยดูความโหดดิ เฮ้ยสไน มันเป็นฮีโร่เหรอใครเป็นฮีโร่วะ สวนหมดวะ กระสุนหมด มาเติมกระสุนให้ผมทีเลย เสร็จแล้วเรา ไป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  นี่จะถล่ม มันก็เป็นภารกิจตามด่านอย่างเงี้ยแหละ สนุกดี ช่วยๆกันผ่าน อะไรเนี่ยยังไม่ถล่มเลย น่านี่แล้วตรงประตูนี้ก็เปิดได้ที เฮ้ยผมขอดิโอ้โหอะไรเนี่ย จะเปิดแล้ว เนี่ยดูความโหดไปดิ ความโหดไปดิ
ไป
จะผ่านด่านแล้วจะผ่านด่านแล้วรอแป๊บนึง มีพวก sniper ฝั่งนู้น จะผ่านแล้วครับจะผ่านแล้วครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวฮอก็ลงมารับเดี๋ยวรับผ่านด่านฮอก็ลงมารับ โอ้อะไรนักหนาเนี่ยอืม เอาเนื้อหนาไปกิน เอาเนื้อหนาไปกินเครื่องบินอยู่ไหน เนี่ยเครื่องบินอ้อตายเฉย ก็ได้กันใหม่มันจะมีหัวใจ อยู่ข้างๆเนี่ยลองหลอดเลือดเราเงี้ยถ้าหมดก็เกิดไม่ได้ ก็แค่นี้แหละมาสิ เฮ้ย อือหือเดี๋ยวจะฆ่ามันเล่นเป็นไหมเนี่ย ไอ้เวลหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เวลหนึ่งหรือเปล่า ไอ้เวลมันตั้งเยอะมันหน้า ก็ เฮ้ย ก็จบไปงั้นแหละแค่นี้แหละจบแล้วเห็นไหม ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ก็เนี่ยพอเราจบแล้วก็มีด่านให้เลือกเล่นก็มีอาชีพครับเหมือนเป็นแบบปืนกล ลูกซอง ปืนกลเบาแล้วก็สไน ลองเล่นได้ครับสนุกดีขอบคุณครับ